ตอนที่ 225 ราชาปีศาจวัว ด้วยการมองทะลุขั้นสูงจางหยูจึงเห็นพรสวรรค์ทั้งหมดของหลิวซิงไห่พรสวรรค์แบบนี้หาได้ยากมากแม้แต่ทั้งทวีปป่าก็ตาม หลิวซิงไห่ เพศ ชาย อายุ 27 ปี พรสวรรค์ทางกายภาพ สายเลือดราชาปีศาจวัว ยังไม่ถูกกระตุ้น ไม่มี พรสวรรค์ในการรับรู้ ไม่มี พรสวรรค์พิเศษ วัชรเทียมทาน 6 ดาว ขอบเขต ไม่มี สายเลือดสัตว์อสูรศักดิ์สิทธิ์ หลิวซิงไห่เป็นมนุษย์แต่กลับมีสายเลือดของสัตว์อสูรศักดิ์สิทธิ์และยังมีความสามารถพิเศษถึงระดับ 6 ดาว จางหยูเคยตรวจสอบข้อมูลของคนมานับไม่ถ้วนแต่นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เจอกับเรื่องแบบนี้การที่สายเลือดของสัตว์อสูรศักดิ์สิทธิ์จะปรากฏขึ้นในสัตว์อสูรนั้นนับว่าเป็นเรื่องที่ธรรมดามากแต่หลิวซิงไห่นี้กลับประหลาด หลิวซิงไห่มีสายเลือดของราชาปีศาจวัวเมื่อปลุกสายเลือดนี้ขึ้นมามันก็จะปลุกความสามารถพิเศษและใช้พลังของวัชรเทียมทานได้พรสวรรค์ติดตัวนี้เกินกว่าที่จางหยูจะคาดถึงความสำเร็จในอนาคตของหลิวซิงไห่คงยากจะจำกัดได้ สายเลือดสัตว์อสูรศักดิ์สิทธิ์และพรสวรรค์พิเศษนี้สามารถดึงศักยภาพทางร่างกายของเขาออกมาจนถึงขีดสุดได้จางหยูรู้เรื่องนี้ดีแม้ว่าเขาจะไม่มีพรสวรรค์ในการบ่มเพาะหรือพรสวรรค์ในการรับรู้แต่ตราบใดที่เขาพัฒนาร่างกายของตัวเองขึ้นมาได้แค่ร่างกายของเขาเพียงอย่างเดียวก็คงเทียบเท่าได้กับคนขอบเขตตุ้นส่วน หากเป็นแบบนั้นหลิวซิงไห่ก็คงน่ากลัวยิ่งกว่าเซียวเหยียนเสียอีกยังไงสะพรสวรรค์ทางกายภาพของเซียวเหยียนก็อยู่ที่5ดาวขั้นสูงและอัตราการเติบโตของเขาก็ไม่อาจจะเทียบกับหลิวซิงไห่ได้ในด้านของความแข็งแกร่งแน่นอนพรสวระของเซียวเหยียนนั้นดีกว่าเล็กน้อยยังไงซะเซียวเหยียนก็ไม่ใช่แค่มีความสามารถในการรับรู้ที่น่าทึ่งแต่ยังมีพรสวรรค์ในด้านนักล้อมอีกต่างหาก วัชรเทียมทานหือหือข้าอยากเห็นมันจริงๆจางหยูยิ้มออกมา ตอนที่หลิวซิงไห่โผล่มาระบบก็ได้ส่งภารกิจให้กับเขาตราบใดที่เขารับหลิวซิงไห่เข้าสำนักคังเฉียงได้เขาก็จะได้รับวัชรเทียมทาน2ดาว วัชรเทียมทานขั้นที่2บวกกับร่างทองคำของเขาจางหยูคิดไม่ออกเลยกว่าการป้องกันของเขาจะน่ากลัวขนาดไหนอีกอย่างแล้วจางหยูก็ยังให้ความสำคัญกับเหลยเจี้ยนด้วยยังไงสะพรสวรรค์ค่ายกลของเหลยเจี้ยนก็ใช่ว่าจะมาองค์ข้ามได้ตามที่ระบบให้ภารกิจมานั้นเหลยเจี้ยนต้องเข้าสำนักคังเฉียงและจางหยูก็จะกลายเป็นผู้ใช้ค่ายกล2ดาว เหลยเจี้ยน เพศ ชาย อายุ 29 ปี พรสวรรค์ทางกายภาพ3ดาวขั้นสูง พรสวรรค์ในการรับรู้4ดาวขั้นต่ำ พรสวรรค์พิเศษค่ายกล5ดาว ขอบเขตว่าส่วนขั้นต่ำ พรสวรรค์ติดตัวของเหลยเจี้ยนอาจจะเทียบเท่ากับเซียวเหยียนและหลิวซิงไห่ไม่ได้แต่ก็ยังนับได้ว่าหายากมากอาจจะกล่าวได้ว่าเหลยเจี้ยนนั้นคืออัจฉริยะระดับแนวหน้าคนหนึ่งของทวีปป่าแห่งนี้ ตอนนั้นหลิวจื้อเกาก็คิ้วขมวดขึ้นมา ผู้เฒ่าท่านอย่าคิดมาปั่นหัวซิงไห่ โอ้หลิวซิงไห่มองไปที่หลิวจื้อเกาด้วยความสับสนเขาไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อต้องมาทะเลาะกับผู้เฒ่าคนนี้ด้วย จางหยูมองไปที่หลิวจื้อเกาและเลิกสนใจอีกฝ่ายเขาหันกลับไปมองเหลยอ้าวและพูดขึ้นเหลยอ้าวจำที่ข้าบอกไว้ก่อนหน้านี้ได้หรือไม่ ผู้อาวุโสท่านหมายถึงอะไร ค่าจ้างจางหยูยิ้มออกมาเล็กน้อยแน่นอนว่าเจ้าเลือกได้ว่าจะจ่ายหรือไม่ เหลยอ้าวเงียบไปสักพักและแสดงสีหน้าไม่มั่นใจออกมาแน่นอนเขาจำได้ว่าค่าจ้างที่จางหยูพูดถึงคือเคล็ดวิชาบ่มเพาะและเคล็ดวิชาต่อสู้ทั้งหมดของตระกูลเหลย เอาจริงๆแล้วการยกของพวกนั้นทั้งหมดให้กับจางหยูเป็นสิ่งที่เขาไม่เต็มใจเท่าไหร่ยังไงซะไม่ว่าจะเป็นทักษะการบ่มเพาะหรือเคล็ดวิชาต่อสู้มันก็คือสิ่งที่เขาสะสมมาตลอดทั้งชีวิตแต่ตอนนี้จางหยูกลับพูดไม่กี่คำ แต่เขาก็ต้องส่งของเหล่านั้นให้กับจางหยู ผู้อาวุโสเหลยอ้าวพูดด้วยท่าทีจริงจังเคล็ดวิชาต่อสู้กับทักษะการบ่มเพาะท่านเอาไปได้แต่ทรัพย์สินตระกูลเหลยนั้นท่านเหลือไว้ให้เราได้หรือไม่ หลังจากนั้นเขาก็กลัวว่าจางหยูจะเข้าใจผิดและรีบพูดขึ้นผู้อาวุโสสบายใจได้ข้าขอไม่มากแค่พอให้ตระกูลเราอยู่รอดไปได้ เหลยอ้าวก้มหน้าด้วยความกังวลแม้ว่าเขาจะเย่อหยิ่งและยังเป็นที่เคารพของหลายคนแต่จางหยูนั้นแข็งแกร่งกว่าเขา เหลือไว้จางหยูมองไปที่เหลยอ้าวด้วยรอยยิ้มเหลยอ้าวข้าเข้าใจว่าเจ้าหมายถึงอะไร เหลยอ้าวถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอกและยิ้มออกมา แต่ต่อมาสิ่งที่จางหยูพูดก็ทำให้เขาถึงกับต้องนิ่งไปเจ้าอยากผลัดหนี้สินะ เหลยอ้าวเหงื่อตกเพราะความกลัวเขารีบอธิบายทันทีผู้อาวุโสเข้าใจผิดแล้วเหลยอ้าวผู้นี้ไม่คิดจะผลัดหนี้ออกไปข้าหมายถึงว่าสมบัติของตระกูลเหลยท่านเอาไปได้ตราบใดที่เหลือให้เราสัก100 ล้านไม่40 ล้านเหรียญก็พอใช่แค่10 ล้านเหรียญ ในฐานะตระกูลอันดับหนึ่งของเมืองจ้านเจียงตระกูลเหลยนั้นมีเงินมากกว่า 1,000 ล้านเหรียญพวกเขารวยและแข็งแกร่งยิ่งกว่าตระกูลเซินถูที่เป็นตระกูลอันดับหนึ่งของเมืองตงโจว เทียบกับเงินพันล้านเหรียญแล้วเงินแค่10 ล้านเหรียญไม่ได้มีค่าอะไรเลย ผู้อาวุโสข้าเคารพท่านแต่มันมีคนมากมายในตระกูลเหลยและพวกเขาก็จำเป็นต้องใช้เงินในการอยู่รอดเหลยอ้าวพูดต่อ